สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เปิ้ลพาทุกคนทำต้มยำไข่ตู้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวดูไม่ทันไปดูด้านล่างนะคะ มาเริ่มกันค่ะ เราก็จะต้มไข่ก่อนนะคะ เริ่มจากการต้มน้ำให้เดือดค่ะ เมื่อน้ำเดือดเราก็จะใส่ไข่ลงไปต้มนะคะ ใช้เวลา 6 นาทีค่ะ ระหว่างที่ต้มก็อย่าลืมคนนะคะ เมื่อครบ 6 นาทีก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็นำไข่ขึ้นมาพักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็จากนั้นก็จะแกะเปลือกไข่ออกนะคะ เรามาห่อกันดีกว่าค่ะ ใช้หมูสับนะคะ แล้วก็ไข่ต้มค่ะ ก่อนที่เราจะห่อนะคะ อย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะคะ ก็จะนำหมูสับบดละเอียดเลยนะคะ นำมาทำเป็นก้อนแบนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไข่ต้มลงไปค่ะ จากนั้นก็ห่อหุ้ม ใช้หมูบดหุ้มกับไข่ต้มให้เป็นก้อนกลมๆเลยนะคะ ระหว่างทำเราต้องใช้น้ำสะอาดชุบมือนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ติดมือค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปต้มในน้ำสะอาดนะคะ ต้มลงไปในน้ำเดือดเลยค่ะ จากนั้นเรามาห่อหมูที่เหลือกันนะคะ จากนั้นก็ใส่ลงไปต้มเลยค่ะ ต้มจนกว่าหมูจะสุกนะคะ เมื่อฝั่งหนึ่งสุกแล้วก็พลิกอีกฝั่งหนึ่งให้โดนน้ำนะคะ จะได้สุกเท่ากันทั้งสองด้านค่ะ เสร็จแล้วเราก็คีบหมูที่สุกขึ้นได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำน้ำซุปที่ต้มหมูเมื่อสักครู่นี้นะคะ นำมาใช้ต่อทำเป็นน้ำต้มยำนะคะ ก็จะใส่หมูสับที่เหลือลงไปนะคะ เกลี่ยให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราจะตั้งไฟจนหมูเดือดนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ตามด้วยอีริสนะคะ แล้วก็เป็นพริกเผานะคะ หรือจะใส่พริกป่นธรรมดาก็ได้เลยนะคะทุกคน จากนั้นเราก็ปิดไฟค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ ถ้าใครกลัวครับก็จะใส่เป็นน้ำ ACV ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้เลยนะคะ จากนั้นเรามาผ่าไข่ต้มเรากันดีกว่าค่ะ ผ่าเป็น2ซีกแบบนี้นะคะ พักใส่จานไว้ก่อนนะคะ จากนั้นก็จะนำอีกลูกหนึ่งมาผ่านะคะ ไข่แดงเยิ้มไปนิดนึงนะคะทุกคน เมื่อเสร็จแล้วก็นำใส่ถ้วยได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะนำน้ำต้มยำเทใส่ลงไปในไข่เลยนะคะ น้ำต้มยำของเราก็จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มนะคะ ใครจะใส่เป็นอัลมอนด์บดลงไปด้วยก็ได้นะคะ หรือจะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์บดค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะโรยผักชีลงไปก็ได้นะคะ ตามด้วยมะนาวตกแต่งนิดหน่อยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมทานเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ อย่าลืมไปทำตามกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ